ชาวราศีธนูนะคะ ภายใน3วันนี้นะคะ ดวงการงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรภายใน3วันนี้นะคะ ใบที่1การงานนะ การงานคุณอาจจะได้เดินทางไกลเพื่อไปทำงานนะคะ อาจจะ ทำงาน ต่างประเทศทางไกลนะคะ อาจจะได้เดินทางเพื่อการงานนี้นะคะ หรือไม่ก็ท่านที่เกษียณแล้ว early แล้วมีเงินท่องเที่ยวนะ มีเงินติดกระเป๋าแล้วแบกเงินเที่ยวแล้วสำหรับคนที่เกษียณแล้ว หรือท่านที่ทำงานประจำนะ ระวังนะ อย่าเบื่องาน อย่าออกจากงานนะ มีแนวโน้มว่าเบื่องานอยู่นะ ชาวราศีธนูนะคะหรือไม่ก็อาจจะได้ไปศึกษาดูงานทางไกลเนาะนะคะใบที่2นะ การเงินนะ การเงินคุณอาจจะมีการใช้จ่ายแบบกระทันหัน มีคนใกล้ตัวมาขอความช่วยเหลือ หรือไม่ก็ซ่อมบ้านซ่อมเรือนนะคะแอร์อาจจะเสียท่อน้ำแตกหรือหลังคารั่วหรือ มีคนใกล้ตัวมาขอความช่วยเหลือที่เราปฏิเสธไม่ได้นะ การเงินจำเป็นต้องจ่ายนะ ส่วนความรัก ช่วงนี้เสน่ห์แรงนะคะ รู้สึกว่านะคะ เจ้าของ ราศีธนูนะคะ เดือนนี้นะไม่ใช่เดือนนี้3วันนี้นะ เรื่องความรักคุณจะนะคะเสน่ห์แรงมีคนเข้ามาเยอะแยะเลยนะ เลือกไม่ถูกแต่นะคะ ให้ระวังนะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วขอเตือนนะ อย่าบริหารเสน่ห์นะ เพราะอะไรรู้ไหมมันจะมีปัญหาภายหลัง เพราะว่าจะมีคนแทรกคนซ้อนนะ คนที่มีคู่แล้วนะ ส่วนคนโสดจะเจอคนที่โสดไม่จริงนะคะ แต่ช่วงนี้จะมีคนเข้าหานะสำหรับชาวราศีธนูให้ระวังเรื่องเสน่ห์แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่แล้วให้ระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะ จะหงุดหงิดใส่กับคนรักนะ ส่วนเรื่องโชคลาภหมอดาวไม่ให้เสี่ยงนะ ชาวราศีธนูนะคะ เงินรั่วนะคะ ฐานเงินรั่วแล้ว อย่าเสี่ยงเลยดีกว่านะ แต่ถ้าใครนะคะ อดไม่ได้จริงๆ อยากจะเสี่ยงแล้วแหละ หยิบลอตเตอรี่สักใบนะระหว่างเดินทางหรือพี่กุมารไข่น้องรักยมให้โชคนะ สื่อนำโชคคือเลข0นะ เดินทางต่างจังหวัดหยิบระหว่างทางสักใบก็ได้นะคะ ส่วนใบที่2นะคะ เลขหน้าไพ่16แต่มันเป็นเลขดาวอังคารนะ เลขเสียตังค์ก็ไม่อยากจะให้เสี่ยง แต่ถ้าจะเสี่ยงจริง16นะ ส่วนใบที่2เลขราหูเช่นกันนะ เลข8นะคะ เลข8หรือว่าเลข1 15ไหมใช่13นะคะ ไม่ใช่ค่ะ โทษที15ถูกแล้วนะคะ แต่อย่าเสี่ยง สักใบก็ได้นะ สักใบนะคะ เพราะว่าโชคลาภเงินรั่วเนาะ15แล้วกัน15 16แล้วก็0เนาะ ชาวราศีธนู3วันนี้ให้ ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ เดินทางใกล้ๆอย่าขับรถเร็วนะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขภายใน3วันนี้นะคะ อะไรที่มันร้อนๆก็ใจร่มๆนะ รู้สึกว่าจะอารมณ์หงุดหงิดนะ ชาวราศีธนูภายใน3วันนี้นะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีความสุขภายใน3วันนี้นะ ชาวราศีธนู